มาผมไปเด็กเนี่ยมันทักหาผมมันอยากเจอ
สาม
สามสามไป นิดนึง
ไป โอ้ยทำหนึ่งชั่วโมงเลยเหี้ย
ขยะเยอะจังวะเบอร์เกอร์อีก เบอร์เกอร์ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ของเราแล้ว เอาหน่อยอ้วนเอาหน่อยอ้วนอ้วนเอาหน่อย
โอ้ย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 
เต้นแม่หน่อยพี่เต้นแม่หน่อย
ได้ ลบจากดิจิตอล
แล้วสะบัดตามมาหลังเลยนะแม่
โอ้ยโอ้ย ตกใจไปด้วยเลย เฮ้ยน้องคนดูเยอะน้อง เอาเสียได้ที่ไหนล่ะ โอ้ยเข้าคางโอ้ย น้องคนดูเยอะน้องเสียได้ที่ไหนอ่ะเฮ้ย
กดดอกเมื่อกี้ นวมนี่ผสมเหล้าขาวหรือเปล่าครับ
เมาจัง
ต่อยแล้วเมา นวมนวมผสมเหล้าขาว ขายนวมไหม
โอ้ย
หาทุนขึ้นเหรอ
โอ้ย
หมัดกดหมัดกด
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นเล็กกว่าไม่ได้เลยครับผม
พี่วิจะเป็นลมแล้ว
เห็นเล็กกว่าไม่ได้แล้วผม แรงมาดีตลอด
หน้าม่วงแล้ว
ปากติดแล้วพี่ปากติดแล้วปากติดแล้วเดินเลยเดินเลยปากติดแล้ว
หน้าเขียวน่ะ
จะเดินใครจะเดินใครจะเดินใครจะเดิน
ทุบเลยทุบเลยเอาให้เหนื่อยที่สุด
เออ
ยังไงก็ได้ขอให้เดือดร้อนมากที่สุด
แฮนด์อยู่ตอนนี้แก
ไม่มีแรง
เออเออเดินเลยน้องเดินเลยเดินเลย
อย่าไปใช้ฝีมือใช้แรงอย่าไปใช้ฝีมือ
ฝีมือสู้ไม่ได้ฝีมือไม่ได้เดินไปเลย
ตัวดิโหหน้ามันไม่
ไอ้
โอ้ย
ต่อยเลยจัดงานหมดแรงแล้ว
ลำตัวกูบอกลำตัวน่ะ
ระวังหลังระวังหลังหัว
แกแกเข้าในเข้าในเข้าใน
พี่ผมหาตัวเขาไม่เจอเลยครับ
อุ้ย ไหลตัวตน
อุ้ย ต่อยไม่โดนเลยโอ้ย
โอ้ย
ต่อยลำตัว
ต่อยลำตัวตัวเอง
โอ้ย
มีแรงหรือเปล่า
ไม่พี่วิทย์มีแรงอ่ะ
ไม่มีแรงต่อยเลยเอาอีกเอาอีกปัดชุดปัดชุดอย่าไปต่อยสองหมัดไม่โดน
หมดแล้วแรง
เอาหมดแล้วโดนดิโดนดิ โดนดิโอ้ย
ระวังหลังหัว
ยี่สิบห้าวิ
กูคิดว่าพูดหมดแล้วแล้วเขาจะสงสารคนนี้ไม่สงสารสงสาร คนนี้ ไม่สงสาร
เฮ้ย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 
เอาอีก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 
ไม่กำลังมองว่าระยองไปทางนั้น ระยองไปทางนู้นมอง
โอ้ ย ล้านวิว ล้านวิวแน่เดาเดา
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เอาทุกดอก
มานี่ซะดีๆสิบวิสิบวิ
สิบวิเก้า
คอมเมนต์เขาชอบเขาชอบจริงๆเลยล้านวิวเนี่ย
ห้า
เออ
สี่ สาม
เฮ้ยเหนื่อยยังวะ
เหนื่อยดีครับไม่ได้นอนนะครับ
ปล่อยมันมันฟิตกว่า
ไม่ได้ไปเริ่มตัวถ่ายรูปครับ